วันนี้พานานามาชม Daiwa Saltiga IC เบอร์ หนึ่งร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเดลที่หาของได้ยากมากๆนะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาในไทยเนี่ยน้อยจริงๆ วันนี้พามาชมเรื่องของดีไซน์สเปคการทำงานเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับ Saltiga IC คอนเซปต์ Hyperdrive Design นะครับสำหรับตัว ไอ ซี เบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ จะเป็นรอบ หกจุดสาม กำลังเบรกนะครับที่ เจ็ด กิโลนะครับน้ำหนักรอก สามร้อยสิบ กรัม ลูกปืน สิบเอ็ด ball bearing นะครับ ใส่สาย พี สอง ได้ที่ สองร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ พี หนึ่ง ได้ที่ สี่ร้อย เมตร ตัวนี้นะครับ ไอ ซี นี่คือ รูปลักษณ์ของตัวรอกครับ ช่วงแขนหมุนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ knob กลมๆ โทน blue blue นะครับสำหรับงาน light jig งาน jig อ่าวไทยอันดามันนะครับ ที่ไม่มีความลึกไม่มากนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะมีตัวเลขนะครับที่คอยบอกด้วยนะครับ แล้วก็ฝาข้างตรงนี้จะเอาไว้ใส่ถ่านนะครับ เอาไว้ใส่ถ่านเปิดแล้วก็ใส่ถ่าน ตัวรอกมีคลิกเสียงปลาลากด้วย อันนี้เป็นคลิกเสียงปลาลากนะครับ Star Drag นะครับ ก็มีติ๊กเสียง เป็นลักษณะ รูปดาว นี่นะครับ แล้วก็ตัวปรับคอน มีเสียงด้วย นี่นะครับ การทำงานฟังก์ชันของตัวเลขดิจิตอลระบบที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับตี๋น้อยลอง ทำให้ดูนะ อันนี้ปิดอยู่นะครับ ใช้เล็บนะครับ หรือว่าใช้เหรียญก็ได้นะครับ ค่อยๆ ดันมา นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นศูนย์ปกตินะครับ เวลาเราหย่อนนะครับ เหยื่อ jig นะครับ เราก็กด free spool ตัวเลขจะหมุนออกไปนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขจะหมุนออกไป จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้ดูนะครับ จะลองดูสัก สามสิบ เมตรนะครับอ่ะติดเดียวนะติดแรกจะเป็น สิบ เมตรนะครับ จะให้เห็น สิบ เมตรแรกนะครับ จะมีเสียงติดเดียว เดี๋ยวดูระยะที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ะจะสองครั้งนะครับ เสียงติดๆนะครับ ยี่สิบ เมตร ต่อไปจะเป็น สามสิบ เมตรนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เมตรนะครับ สามครั้งนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็น สี่สิบ เมตร ก็จะเป็น สี่ สี่ครั้ง การเก็บสายนะครับ นี่ติดนะครับ เราก็จะเริ่มเก็บนะครับ มันเราจะเห็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขตรงตรงข้างๆ ตรงนี้จะบอกเรื่องของความเร็วนะครับ เขาจะมีอัตราเรทอยู่ที่คู่มือนะครับ ถ้าเรากอเร็วนะครับ มันก็จะขึ้นเร็ว จะขึ้น สี่ เห็นไหมครับ สาม สี่ สอง แล้วแต่นะครับ ก็คืออัตราในการเก็บสายนะครับ เขาจะมีอัตราเรทอยู่ที่คู่มือ อันนี้ตี๋น้อยก็เก็บมานะครับ สาม สอง หนึ่ง เขาจะแจ้งคอยดูนะครับ อ่าเก็บมาแล้ว สิบ เมตรนะครับ มันจะดังติดนึง เก็บมาอีกนะครับ อ่าเก็บมาอีก สิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะมีแจ้งเข้ามาในระยะ แปด เมตรแล้วนะครับ อ่าแปด เมตรจะแจ้งแล้วนะครับ แล้วก็จะแจ้งทุกๆ สอง เมตร สอง เมตร หก แล้วนะครับ สี่ สี่ แล้วครับ แล้วก็จะแจ้ง สอง แล้วนะครับ สองอ่าใกล้ถึงแล้วนะครับ แล้วก็กอเข้ามานะนี่ครับ อันนี้ก็คือ ระบบนะครับของตัวรอก Saltiga IC ซึ่งคู่มือนะครับยังมีฟังก์ชันให้ให้ดูเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับสำหรับคู่มือการใช้งาน Saltiga IC อันนี้เป็นเบื้องต้นทั่วๆไปนะครับสำหรับตัว Saltiga IC ฝาด้านข้างนะครับ อันนี้ก็แค่เป็นฝาแล้วก็ถอดถ่านเปลี่ยนถ่านแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปิดฝาในลักษณะแบบนี้ เวลาเราไม่ใช้นะครับ แล้วก็ค่อยๆบิดนะครับ ให้ตัวการสัมผัสของตัวถ่านนะครับ มันไม่สัมผัสกับตัวภายใน เดี๋ยวตี๋น้อยจะลองแกะให้ดูนะครับ มันจะมีตัวบอกนะครับ Open นะครับ ใช้เล็บหรือว่าใช้เหรียญบาทนะครับ ในการแกะก็ได้นะครับ อันนี้ไม่อยากให้เป็นรอยมากก็ใช้เล็บนะครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับปื๊ดออกแรงนิดนึงนะครับอ่าเรียบร้อย แค่นี้เองครับ อันนี้เป็นถ่าน นี่ครับ ลักษณะของของถ่านเป็นเป็นถ่านกระดุมนะครับ แล้วก็ภายในจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะครับ ก็จะเป็นแผงวงจรนะครับ พลาสติกนะครับ ฝาจะเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีเขี้ยวเล็กๆนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้จะไม่ได้ล็อกอะไรมาก นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ และนี่คือ Daiwa Saltiga IC ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เอามารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันในราคาหมื่นปลายๆนะครับ สนใจสั่งซื้อทักข้อความที่ร้านตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ